สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับ Monday Night มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับวันนี้เลือกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับมาฝากแฟนกันหนึ่งคู่เป็นเกมระหว่างแอดบินเบานะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของเลบันเต้ทีมบ๊วยนะครับบินเบานั้นต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ดูแผ่วๆลงไปนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะเป็นแค่เกมเดียวนะครับคือเกมที่ถล่มโซเซดาดนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าสองนัดหลังสุดนี้แพ้รวดนะครับโดนบาร์เซโลนาถล่มไปสี่เม็ดนะครับและก็ที่แย่กว่านั้นก็คือเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเล่นในฟุตบอลถ้วยโกปาเดเลนะครับแพ้นะครับให้แก่เบลนเซีย ศูนย์หนึ่ง นะครับชวดชิงนะครับอย่างน่าเสียดายนะครับวันนี้เจอกับทีมบ๊วยอย่างเลบันเต้ก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับเพราะเลบันเต้เองนั้นฟอร์มดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับสามนัดหลังสุดเก็บได้เจ็ดแต้มเต็มนะครับนัดล่าสุดนั้นพวกเขาเอาชนะเอลเช่ไปได้นะครับ สามประตูต่อศูนย์ทำให้สถานการณ์ในการลุ้นหนีตายของเลบันเต้ตอนนี้เริ่มมีความหวังมากขึ้นนะครับวันนี้มาเยือนบินเบาก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกรดบอลตัวเล่นนั้นเป็นรองนะครับเจ้าถิ่นวันนี้นะครับมีข่าวดีก็คืออเล็กเบนเกนะครับกองกลางตัวเก่งที่ติดโทษแบนไปหลายนัดนะครับวันนี้พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับส่วนแดนกลางอย่างดานี่กาเซียนะครับอิเกมนูอินนะครับรวมถึงคู่หน้าอินยากิวิลเลียมแล้วก็ออยอันซันเซตก็ยังพร้อมลงสนามนะครับส่วนเลบันเต้นะครับวันนี้มีข่าวดีนะครับตัวหลักเริ่มทยอยหายจากการบาดเจ็บนะครับกลับมาลงสนามได้เกือบทั้งหมดนะครับวันนี้หน้าเป้าเป็นโรเจอร์ มาตี้เช่นเดิมเช่นเดิมนะครับโดยมีพวกโกเซ่โมราเลสคอเคเดฟูเตสนะครับเป็นคนสนับสนุนนะครับดูจากเหรียญราคาที่เปิดมาหนึ่งลูกนะครับของคู่นี้ก็ถือว่า น่าลองนะครับน่าลองนะครับไม่ว่าเกรดบอลจะห่างกันเยอะก็ตามนะครับรวมถึงบินเบาได้เปรียบเล่นในบ้านแต่ผมเชื่อว่าเลบันเต้สู้ได้นะครับวันนี้ พวกเขาเริ่มมีความหวังในการอยู่รอดมากขึ้นและก็ที่สำคัญนะครับสภาพร่างกายสภาพความสดของผู้เล่นนั้นเลบันเต้ดีกว่านะครับเนื่องจากว่าบินเบานั้นเพิ่งเล่นมาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับอย่างที่บอกกับบาเลนเซียนะครับแต่นั้นวันนี้กัดฟันลองเลบันเต้นะครับผมเชื่อพวกเขาสู้ได้และก็ไม่น่าแพ้เกินประตูนะครับในขณะที่ช่องเสมอก็มีไม่น้อยนะครับดังนั้นวันนี้เชียร์บอลรองอย่างเลบันเต้ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ